สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับหนูนะคะหนูจะมาเล่น Roblox ใน map คนเออเชฟ เจอเราแล้วก็จับเราทำเป็นขนมปังพวกโดนัทนะให้คนอื่นมากินงำๆแล้วก็ ทำอีกทีหนึ่ง เข้ากันเลยเราจะรอดไหมอะ เชิญดูหนูดีโอเคมา มา โหดูหน้าปกน่ากลัวไหมนี่ก็คือเชฟที่ นางบัว
อะไรอ่ะนี่ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
กินไหมล่ะอยากกินโดนัทไหมล่ะ
โอ้ยนี่พ่อครัวนี่ท
จ้ะอยากกินอยากอยากกินนะคนดูสิเหมือนผู้ชายคนนี้เลยเธอตามมาผู้เขาโดนทำเป็นโดนัทดูผู้ชายคนนี้
ำโอ้โหเหรอ
ใช่อย่าไปกินเลยอันนั้นทำมาจากคนเหมือนกัน
งั้นเราไปกันดีกว่า
กระโดดผ่านให้ได้นะ
กระโดดผาเนี้ยเหรอ
จุบ
โอ้ยง่ายๆไม่ยากเลย
จุบ จุบ จุบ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 
เย่
ข้าวสาลี่
ฉากแรก
<laughs>
ฉากแรกผ่านง่ายจังเลย
โดนัทดูโดนัทโดนัทแต่ห้ามไปกินนะ
ไม่ใช่นี่มันเป็นกล่องโดนัท
ได้นี่คือโดนัทดิ
อ้าว
<laughs> โดนคอไอติมรอหน่อยรอละหน่อยยังบุ๊ยังบุ๊ ดาวเคยเล่นแบบนี้ก่อนเธอแล้ว
อุ้ยใครตามมาใครตามมา
มา ไม่รู้ ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้ตามเรามา
แต่เราก็แซงมา
อุ้ยที่นี่เหมือนห้องคอมพิวเตอร์เลย
ดูผู้หญิงคนนี้สิ
ดูสิข้างล่างเหมือนเหมือนชิปเลย
ป้าดู ป้าดูผู้หญิงคนนี้
ไหนอุ้ยทำไมไฟลุกอ่ะ
เนี่ย ใช่ผู้หญิงคนนี้เขาเดินไฟลุก แต่เขายังบักอยู่นะเนี่ย
โอ้ยตกโอ้ยไฟลุกเหมือนกันโอ้ยตายเลย
แต่เขายังติดแต่ผู้หญิงคนนี้เดินยังติดบักอยู่แล้วนะเนี่ย
อืม
ฉันไปก่อนแล้วบาย
แล้วทำไมขนมปังมันถึงลอยได้อ่ะ
ไม่รู้ สงสัยเขาจัดเวลาให้ขนมปังลอยอะ มา ขึ้นมาขึ้นมาแย่แย่
โอ้นี่มันเครื่องปิ้งขนมปัง
ลงไปนี้ ลงไปในนี้
ลงไปข้างล่างเหรอใช่เหรอ
ค่ะ นี่อบขนมปัง
อุ้ยจริงด้วย
ถ้ารออยู่เนี่ย
ลงไปแล้วตอนนี้หน้าจอมืดตึ๊บเลย
แทะ
โอ้นี่เป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะ
ดูขนมปังเน่าสิ
ไม่เน่านะขนมปังยังไม่ยังไม่โดนปิ้งอุ้ยไม่ร้อนเหรอจับตรงเนี้ย
ทุกคนทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งป้า เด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 หยุด ไปก่อนเลย เอ๊ะ อุ้ยป้าเจ๋งป้าเจ๋งป้าไม่ต้องหยุดเหมือนหนูก็ได้หนูแค่หยุดเฉยๆใช่
ครับ โอ้เหรอ เหมือนโกหกเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ถึงข้างบนแล้วล่ะ อุ้ย อะไรนั่นน่ะ
รอฉันหน่อย
โอเค
เอ๊ะ ฉันตายอ่ะ
เอาเธอก็ค่อยๆมาใจ
ฉันปีนบันไดแล้วฉันตาย
เธอค่อยๆมาสิใจเย็น
เย้ อะไรกันเนี่ย
ๆใจ
เราน่าจะติดถึงนี่ไป
ใจเย็นๆเห็นไหม
ล้านชีวิต
มวนแต่คิดจะแกล้งเขา แกล้งเขาละอีเหนาเจอเอง <laughs> มาเร็วค่อยๆมารอก่อน มาเร็ว เออเก่ง
มีเลเซอร์อยู่
แล้วต้องทำไงต่ออ่ะ
ปิว
อุ้ย โดดสูงได้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ว้า
save เลย save เลย
น่ากลัวมากเลยมันสูงมากเมื่อกี้
แล้วก็กระโดดขนมปังเหมือนเดิม
เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
ใช่ น่าเบื่อจัง
ว้ายตกอุ้ยไม่เลยฉันตายด้วยล่ะลัคกี้เชอพา
ไม่คิดฉันแบบเนี้ย หัวใจเต้นหัวใจเต้นแทบวาย
หัวใจหัวใจเต้นแทบวาย
เฮ้ ย สวัสดีเพื่อน
เอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้อ่ะเธอตกลงมาเหรอ
ใช่ ขนมปังเน่า
ไม่เน่านะไม่ไปตกปักแกอุ้ย ฉันก็ตกเหมือนกันล่ะ
ฉันฉันผ่านขนมปังแล้วเฮ้ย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 ฉันกลัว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 กลัวกลัว
ฉันไม่เข้า
กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
อ้าอ้าอ้าเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยกว่าฉันจะขึ้นไปถึงเธอกลัวอะไรเธอบอกมาก่อนเธอใจเย็นๆ
นี่ นี่ นี่นี่
เธอใจเย็นๆ
นี่ ไม่ไม่ไม่อ่ะ
เธอเป็นอะไรอ่ะเธอพาเธอบอกฉันหน่อย
ฉันกลัว
กลัวอะไรอ่ะข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีเชฟที่ทำเรากลายเป็นมามนุษย์ข้างบนมีเชฟที่ตัวเราทำเป็นโดนัทเขามายืนหน้าเราเลย จริงฉันกรี๊ดหัวใจแทบวาย
อ๋อนี่เหรอ เฮ้ยจะไปกรี๊ดทำไมเขาไม่เห็นทำอะไรเราเลยฉันตกใจเปิดประตูมาเจอตัวโดนัทมีรูมากกว่าอีก
ฮะ
นี่ทำอะไรกระโดดหลบมีดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อย่าติอย่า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 
นี่เธอไปไหนแล้วเนี่ย
เอาฉันเธออยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ตรงกระโดดหลบมีดแล้วอะ
เธอหันไปข้างหน้าก่อน
อ้าวเธออยู่ข้างหลัง
เธอหันไปข้างหน้าก่อนหันตรงๆเลย
นี่ให้เราเหยียบขนมปังแน่เลย
ไม่หันหน้าเราตรงๆ
อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เราเหยียบขนมปังนะ
หันหน้าเราตรงๆอย่างนี้ หันอย่างนี้ ดูเนี่ย
อืม อุ้ย ขนมปังมีตามีปากขนมปังปีศาจ
ใช่ เราต้องเราก็ต้องเข้าปากเขาแหละ
แล้วเราจะเข้าป่าเขาได้เหรอเป็นเธอกล้าเข้าไปเหรอ
ได้ดิ
อุ้ยฉันตาย
บาย บายฉันเข้าแล้ว ฉันเข้าไปแล้ว
ฉันตายแหละ
โอ้ ฉันงั้นฉันรอยังบูดีกว่ายังบูยังเบ๊ยังเซ ฮัลโหล เย่ยังมือยังบูสู้สู้
ฉันเข้ามาแล้ว
ยังบูไว้ไร นี่คือปากเขา
โอ้โหนี่เราอยู่ในท้องเขาเหรอ
ใช่
ข้างในมีแต่แป้งกับข้าวสาลี
ข้าวสาลี
โอ๊ย
เย่ เย่ เย่
อ้าวเธอผ่านแล้วเหรอ
ยังฉันยืนรอเธออยู่เนี่ยฉันยืนรอจนขาชาไปหมดแล้วตะคริวกิน
นั่งสินั่งรอไม่ได้เหรออ่ะ
ฉันก็ต้องยืนอ่ะฉันนั่งเนี่ยฉันเดี๋ยวฉันลื่น โอ้ยเหน็บกินโอ้ยตะคริวตะคริวกินตะคริวกินจ้า เร็วเร็วตะคริวจะกัดแล้ว ไอ้แมลงสาบ ฉันเป็นคนกลัวที่กลัวแมลงสาบเร็วเร็ว เร็ว ตะคริวตะคริวกินตะคริวกินตะคริวกิน ทำไมชักช้าจังเลย
ฉันตายบ่อยอ่ะ
โอ้ยฉันตะคริวเหน็บกินแล้วเนี่ย
ฉันตายบ่อยอ่ะ
ฉันโดนเหน็บกินแล้วเนี่ยกับตะคริวเนี่ย
เธอกระโดดได้ไงมันยากมากเลยอ่ะ
อันสุดท้ายฟรีๆอย่างนี้แปบ
อ้ายถึงแล้วเย่อุ้ยข้าวเต็มเลยนี่ข้าวเหนียวหรือเปล่า
ปีนขึ้นมา ข้าวเหนียวอะไรเหลืองขนาดนี้เหลืองอ้อยขนาดนี้
เธอรู้ไหมว่าข้าวเหนียวอีกชื่อเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
ข้าวปุ้น
เดาซิอันไหนถูก
อันทางขวา เฮ้ยใช่จริงด้วย <laughs> อ่าอันทางซ้าย
อันนี้อะไร แล้วต่อไปอ่ะ
อันทางซ้ายแหละ
ชี
ฉันแค่ผ่านสองอันแรกได้ฉันก็ดีใจแล้วแหละว่าดวงฉันดีแค่ไหน
ยัง
ตาเธอบ้าง
ฮะ
ตาเธอบ้าง
โอเคอันนี้
เย่
อันนี้
เย่
แล้วก็นี่เอ๊ะ
อ้าวฉันว่าอันนี้ เย่ แล้วไปไหนต่อ
เธอแต่ฉันเล่นก่อนเธอนะฉันรู้แต่ฉันแกล้งทำมันตาย
จริงอะ
จริงเอ๊ะ ฉันรู้ก่อนแล้วแหละ
ไม่เห็นเหมือนรู้เลย
ฉันรู้แต่ฉันแกล้งทำมันไม่รู้
นี่สัญลักษณ์ของถังเขาเรียกว่า toxic นะสัญลักษณ์เนี้ยคือเป็นสารมีพิษ ทำไมเราในท้องของขนมปังถึงมีสารมีพิษล่ะ
ไม่รู้
เขาต้องกินของไม่ดีอ้าว ว้ายลื่นนะระวังเธอพา
ฉันรู้เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเละเลยอุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยตัวเละเลยอ่ะ
ได้ตัวเล็กเลย
ไปใหม่
ย่า ย่า ย่า
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะโอ้ยแหละแอะแอะแอะโอ้ย
ย่า ย่าตัวเล็กเหมือนมดเลยอ่ะแอะ
อ้าวอันสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ผ่านเหมือนกัน
ฉันก็เหมือนกัน ใช่ฉันเหมือนมดเลย
รอบนี้แหละฉันจะผ่านให้ดูชิวชิว
เฮ้ย
ชิวชิว
เฮ้ย
ชิว
เฮ้ย
ชิวชิว
เฮ้ย ใครตายอ่ะ
เย้ไม่ใช่ฉันฉันผ่านแล้ว
อะ แอะ ฉันมีวิธีที่ง่าย
อุ้ย
easy peasy
เราออกมาจากสารพิษของขนมปังแล้วนะ
เธอรอฉันหน่อยฉันมีวิธีง่ายๆอย่างนี้ไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ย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  ฉันมีวิธี นักสืบคนนั้น
รู้จักนักสืบโคนันด้วยเหรอ
ฮึบแดะ นักสืบคนนั้นอีกที ปิ้ว ปิ้วปัง ฮึบ ฮึบ
ฉันรอจนขาชาแล้วเนี่ย
ฮึบ ฮึบ
ออกมาฉันเจอขนมเต็มเลยเราแอบกินขนมได้ไหม
ฮึบ ฮึบ
แล้วก็มีสวิชอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้
ไหน ขอดูหน่อยฉันฉันผ่านเหมือนกันเนี่ยฉันขอดูหน่อย
อุ้ยคานาโอะกระโดดลงมาแล้ว
ฮะ อุ้ยคัพเค้กกินไม่ได้นะอันนี้มันถังนี่มันถังแสงสารเคมีนะดูสิ
อ๋อใช่สัญลักษณ์ของไบโอฮาซาร์ดนะ เขาเรียกว่า toxic โอ้
อันนี้คือเรนโบว์
อุ้ยดูดิข้างล่างเป็นเป็นลูกกวาดเต็มเลย
ใช่เราชอบกิน
อุ้ยเอาไม่ตายอ่ะอ๋อห้ามโดนอันนี้
แฮะ
โหเรากำลังจะเข้าไปในเครื่องอบขนมปังนะทำขนมใช่ไหม
ไม่แต่ฉันเห็นคนอยู่นะ
อุ้ยตกอุ้ยอุ้ยยากจังอันนี้
ฮึบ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 เว้ย
อันนี้ยากมากเลยนะเชอพา
อืม
แต่ฉันจะผ่านให้เธอดู
อืมเอาจริงเหรอ
ใช่เราแค่ยืนอยู่เฉยๆไม่วิ่งเราก็ผ่านได้แล้ว
ฮึบ ฮึบ
อุ้ย
โดนัทโดนไม่ได้ไง
อุ้ยใครจะไปผ่านอันนั้นล่ะยากจังเลย โอ้ อันนี้เป็นอันที่ท้าทายมากเลยนะ
ค่ะ
เรายืนเฉยๆไม่ต้องวิ่งอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยยากมากเลยอ่ะอันเนี้ย
ใช่แต่ฉันทำได้
จริงเหรอเธอผ่านแล้วเหรอ
ยังฉันบอกฉันทำได้เฉยๆ
อ้าว โถแล้วเธอบอกแล้วเธอมาบอกว่าเธอทำได้
เราก็แค่กระโดดบนหลุมกระโดดกระโดดเย้ฉันผ่านแล้ว
กระโดดให้ลงหลุมใช่ไหม
ก็แค่กระโดดบนหลุมของโดนัท
เอ๊ะฉันก็ผ่านแล้วเหมือนกัน
เห็นไหมฉันบอกแล้วไง
มันยากมากเลยนะเด็กๆตรงเมื่อกี้อุ้ยนี่โดนัทกำลังสุกเลยอร่อยเลยกินงำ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 
อ้าวมันมีสารเคมีนะ
ไม่เห็นมีเลยงำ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 
ฉันกระโดดบนตรงนี้ก่อนดีกว่า
ฉันกระโดดตามเธอนะ
เฮ้เอาจริงเหรอ
ใช่
อืม
อุ้ยตายเลย
เธออยากกินนั่นอันนี้เขาทำมาจากคนนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ข้างในเป็นเนื้อคนนะ
อุ้ยทำไมมาเกิดตรงนี้เลยอะ
ก็เธอลืม save นี่ เกิดตรงไหน
เกิดตรงที่กระโดดตรงตรงนู้นเลยอะ
ตรงไหน
ไกลเลยอะ
อ๋อตรงที่ผ่านโดนัทยากๆเหรอ
ใช่
โอเคระหว่างนี้ฉันรอ ขาตะคริวเลยแยะแยะ
เธอกระโดดไปเลยไม่ต้องรอฉัน
โอเคก็ได้ บ๊ายบายเดี๋ยวฉันถึงเส้นชัยก่อนแน่
เอา
บายฉันออกมาได้แล้ว
เฮ้ยฉันผ่านแล้ว
ยึบ อะจึบฮาเทียบฮาชิบฮาชิบฮาชิบเอ๊ะ
เฮ้ยฉันผ่านแล้ว
ค่ะเธอผ่านแล้ว
แล้วไปไหนต่ออ่ะทำไมเป็นทางตันอ่ะ อ๋อมีเสาอยู่ตรงนี้
มีปีนให้อยู่
หงิบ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 แกะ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 โกโกโก
บายฉันออกจากปล่องไฟแล้ว
อุ้ยมีลาวาด้วย
ฉันออกจากปล่องไฟแล้วนะ
นี่สรุปนี่มันร้านทำขนมปังจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมมีลาวามีสารเคมีมีทุกอย่างเลยมีเนื้อคนด้วย
อ้าวเขาบอกว่าห้ามเดินอ่ะ ข้าวสาลี่
ไหนมีคนบอกว่าห้ามเดินด้วยเหรอ
ใช่มีป้ายแปะบอกห้ามเดิน อุ้ย
Don't walk
แอะเขาไม่รู้กลางกระบาดห้ามเดินไม่น่าเลย
ไหนอะ
โห เธอยังหาไม่เจอหรอก
ฉันออกมาแล้ว
เอาจากเตาไฟเหรอ
เอ้ยโอ้ยเออเจอเตาผิงและขนมปังด้วยน่ากินจังเลยมีม่านปิดอยู่ฉันนั่งกินก่อนนะ
เฮ้ยเธอนะมันทำมาจากมันทำมาจากเนื้อคนนะ
เออ
ข้างในเป็นเนื้อคนนะแล้วเขามาปิ้งทำเป็นอาหารน่ะ
เออ
เป็นเลือดคนสาดเลยนะสาดกระจายเอาตอนนี้ฉันเจอ
เออ
เอฟ ซี เราแหละ ฉันเจอ เอฟ ซี ฉันเจอ
มี
เอฟ ซี อ่ะ
มี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
ค่ะ เอฟ ซีเอา
เอฟซี ใครอ่ะ
เอฟ ซี ใครก็ไม่รู้เดินเดินห้าม เอฟ ซี สองสอง เอฟ ซี ตามมาอยู่ เฮ้ย เอฟ ซี เดินช้า
เฮ้ยฉันเจอเชอพาแล้วนี่ไง
เนี่ย เอฟ ซี ฉันตามหลังติดอยู่เนี่ยเอฟ
เขาไม่ใช่เอฟซี
ซี ฉัน
หรอกเขาก็เดินผ่านไปเหมือนเรานี่แหละ
ไม่แต่เมื่อกี้ตอนที่ฉันตายนะ เอฟ ซี อ่ะเขายังยืนรอฉันแสดงว่าเขาคือ เอฟ ซี มามามาโอเค
โอ้ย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 
เเอ้ยฉันมีวิธีดีๆอย่าให้ใครเห็นก็พอ
เด็กๆน้องๆที่อยากเล่นกับน้องหนูดีก็แอดมาได้นะ
ชื่อว่า L U C K Y C H E R P A Lucky Chupa ฉันมีวิธีง่ายไม่ต้องกระโดดเลย
เหรอ
ใช่
อุ้ย ขี้โกง เออแต่มันก็เป็นวิธีที่ดีนะ
<laughs>
เย่ฉันผ่านแล้วเหมือนกัน ไปเอามาจากไหนวิธีนี้โกงจัง
ฉันเจอ เอฟ ซี ทำอ่ะ อ้า
เย
เย้
้และแล้วเราก็ออกมาจากโรงงานทำขนมปังนรกได้นะ
ใช่
ซึ่งมันน่ากลัวมากเลยแหละ
นี่ฉัน โอเคป้ามานั่งเร็วเว้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วจุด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 
<laughs> มานั่งเร็วมานั่งเร็ว
จุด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 อ้าวตายเลยกระโดดตกไปไหนก็ไม่รู้
มาดิ มาดิเร็ว มานั่งเร็ว
น่ะแล้วแล้วเราก็ผ่านไปอีกหนึ่งฉากสำหรับฉาก
ใช่
adventure ของ Roblox นะ
นะใช่ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะบ๊ายบาย ฉันขอกินโดนัทได้ไหม
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยโดนัทเจ้าเนี้ย